สวัสดีค่ะ ผู้มีปัญญาทุกท่าน วันนี้ยายบุญก็จะมาใช้ภาษาสมมุติ เพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นคลิปแรกที่ยายเปลี่ยนคำอธิบายนะคะ เปลี่ยนคำอธิบายในมุมมองของตัวเองใหม่ ว่าสุขทางโลกเต็มได้ด้วยเห็นธรรม ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติของตัวเองนะคะ ธรรมชาติของตัวเอง เพราะว่ายายบุญนี่เห็นธรรมชาติของตัวเอง จนเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง เต็มรอบของทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ที่เคยเป็นทุกข์นะคะ ในฐานะที่ตัวเองนี่เป็นคนธรรมดาที่ยังมีหน้าที่การงาน มีครอบครัว ยังรับผิดชอบอยู่ เมื่อก่อนเคยมีความทุกข์ มีความหนักใจ มีความกลุ้มใจ มีความไม่สบายใจ มีความห่วงใยนะคะ แล้วก็หาวิธีการต่างๆ หาวิธีการ ทั้งไปปฏิบัติธรรม ทั้งฟังธรรมะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง วันนี้ยายบุญได้พบกับตัวเอง จึงอยากจะมาแบ่งปัน สำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้าใจเกี่ยวกับธรรมะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้สนใจเลย เนื่องจากว่ามีความคิดว่าธรรมะเป็นเรื่องของคนที่จะต้องปล่อยวาง ไปอยู่ที่วัดไปปฏิบัติธรรมต้องใช้เวลามากมายนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนยายบุญก็คิดแบบนั้นนะ ทีนี้ด้วยความจำเป็นบีบบังคับ ด้วยหน้าที่การงานด้วยการเจ็บป่วย มันทำให้ยายบุญต้องอยู่ที่บ้านนะคะ ฟังธรรมะอยู่ที่บ้าน แล้วก็ดูตัวเอง ศึกษาตัวเองนะคะ ไม่ได้ปล่อยวางอะไรนะคะ ในระยะแรกๆ เมื่อถึงที่สุดแล้ว คำว่าปล่อยวาง มันจะเกิดหลังสุดคำว่าไม่มีตัวตน ตามภาษาที่เราเคยได้ยิน มันจะอยู่หลังสุดท้ายสุดเลยนะคะ ซึ่งยายบุญไม่ได้ตามหาสิ่งเหล่านี้ยายบุญไม่ได้ตามหาความปล่อยวาง ความไม่มีตัวตน แต่เมื่อถึงท้ายสุดแล้ว มันเกิดขึ้นเอง ก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร จึงไปศึกษาภาษาธรรมะ ภาษาสมมุติที่พูดที่ใช้เรียกในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ย้อนหลัง ย้อนหลังจึงได้รู้ว่า อ๋อ เราก็พ้นทุกข์ได้ นะคะยายบุญอยากจะเชื่อมอยากจะเชื่อม คนที่เป็นฆราวาสคนที่ไม่ได้อยู่ที่วัดคนที่ยังมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอยู่เราสามารถความสุขทางโลกของเรานี่สามารถเต็มได้ถ้าเรารู้ธรรมะ คือรู้ธรรมชาติของตัวเราเอง เราจะไม่หนักใจเราจะ เข้าใจตั้งแต่ เหตุปัจจัย เหตุปัจจัยที่มันเกิดปัญหาขึ้น ใน หน้าที่การงานของเรานะคะ ซึ่ง เมื่อก่อนเราก็จะบอกว่าเพราะคนนั้นดีคนนี้ไม่ดี นะคะเพราะพี่เป็นแบบนั้นเพราะน้องเป็นแบบนี้พ่อเป็นแบบนั้นแม่เป็นแบบนี้ลุงเป็นแบบนี้ป้าเป็นแบบนั้นเจ้านายเป็นแบบนี้ลูกน้องเป็นแบบนั้นเราจึงเกิดปัญหาขึ้นนะคะเราก็จะแก้ปัญหา เราก็จะไปศึกษาวิธีการแก้ปัญหาคนอื่น นะคะ เมื่อ เมื่อยายบุญได้ศึกษาตัวเอง นะคะเพราะยายบุญก็ฟังฟังครูบาอาจารย์ ฟังครูบาอาจารย์แล้วก็มาดูตัวเอง ก็ทำให้เห็นตัวเองเห็นสิ่งที่มันเกิดกับตัวเองซึ่งยายบุญจะพูดต่อไปนะคะยายบุญจะพูดต่อไป แต่ก็อยากจะบอกว่า ความสุขทางโลกของเรา นะคะที่เราคิดว่าคนอื่นดีไม่ดีต้องแก้ที่คนอื่นนั้น นั่นคือสิ่งที่เราเราคิดว่าถูกตอนแรกนะคะ สุดท้ายแล้วเราจึงเห็นว่านั่นน่ะ เราโง่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเมื่อเราเข้าใจตัวเราเองเราจึงเข้าใจองค์กรของตัวเราหน้าที่การงานของตัวเราครอบครัวของตัวเรา เข้าใจเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้น ทำให้เราเข้าใจตัวเองแล้วเข้าใจคนอื่นเราจึงแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดแม่นยำถูกต้องโดยไม่ได้ใช้ความคิดของเราไม่ได้ใช้กิเลสของเราแต่เราจะเป็นกลาง เราจะเป็นกลางมองชัดเจนมองออกถึงปัญหาชัดเจนแล้วแก้ปัญหาได้ตรงจุด นั่นมันทำให้ความสุขทางโลกของเรานี้เต็ม เต็มพอถูกนะคะไม่ได้คิดเอาเมื่อก่อนเราไม่รู้เราก็คิดเอาศึกษาจากตำรา ศึกษาจากประสบการณ์ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่ให้เชื่อ จะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะแต่เราเชื่อความคิดเชื่อตำราเชื่อคำบอกเราเชื่อคนอื่น เชื่อทุกอย่างซึ่งเป็นข้อห้ามที่พระพุทธเจ้าท่านห้ามเชื่อ นะคะ พอเรามาดูตัวเองเราจึงเห็นตัวเองเข้าใจตัวเอง เราจึงไม่เชื่อใครเลยมันเป็นอัตโนมัติ แต่เราจะมีเหตุมีผล เข้าใจเหตุปัจจัย นะคะ ซึ่งมันเกิด ความเข้าใจผิด ระหว่างเรากับคนอื่นนะคะ แล้วเราก็จะเข้าใจคนอื่นด้วย นั่นคือมันทำให้ ความสุขของเรา ยายบุญขอเรียกว่าความสุขก็แล้วกัน ใครจะเรียกว่าปล่อยวางหรือมันไม่มีอะไร มันไม่มีความสุขความทุกข์ แต่เรามีภาษาสมมติเพื่อที่จะสื่อสารให้เข้าใจกันได้ เพราะนั้นยายบุญยังขอใช้คำว่าสุข สุขนะคะ สุขทางโลก ยายบุญขอใช้คำว่าสุขทางโลก เต็มได้นะ เต็ม มันพอแล้ว มัน มันเต็มได้ ถ้าเราเห็นธรรมะ ธรรมะ เห็นธรรมชาติในตัวเรา นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ยายบุญจึงอยากจะมาบอก มาเชื่อมต่อ มา มาบอกเล่าให้คนที่ ยังดำเนินชีวิตอยู่ในครอบครัว อยู่ในสังคมยังมีหน้าที่การงาน ได้มาศึกษาธรรมะ ถ้าเราเข้าใจธรรมะ เราจะ เราจะเต็มสมบูรณ์ในความสุขในธุรกิจในหน้าที่ของเราอย่างแท้จริง อย่างเข้าใจ เหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ แล้วเราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงได้ แล้วรอบๆตัวเราก็จะมีแต่ความสุข มีแต่มิตรไมตรีต่อกัน นะคะ ซึ่งยายจะขยาย ขยายเรื่องราวต่างๆต่อไป ในครั้งต่อๆไป นะคะ วันนี้ก่อนจากกัน อย่าลืม พูดเพราะ ยิ้มแย้ม ยกมือไหว้ กล่าวคำว่าสวัสดีขอบคุณขอโทษให้คุ้นชิน นะคะ เราอยู่ในสังคม เรายังจำเป็นต้องใช้ สิ่งเหล่านี้อยู่ นะคะ คำพูดเพราะ ความมีน้ำใจ คำยิ้ม การยิ้มแย้มนะคะ ยกมือไหว้สวัสดีขอบคุณขอโทษ แล้วเราก็จะมีแต่มิตรไมตรีต่อกัน เต็มไปด้วยความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ